ครับเช้านี้ไก่หนุ่มขึ้นฝูงมาอีกยี่สิบตัวชุดพวกนี้เอาไปปล่อยสวนนะครับผมจะเลี้ยงนะครับปล่อยวิ่งธรรมชาตินะครับยิงเบอร์ปีกนะครับแล้วไปปล่อยตอนประมาณสองเดือนครึ่งนะครับแต่อนาคตอีกหกเดือนลูกไก่จะไม่ค่อยมีนะผมขายลูกไก่หมดนะครับเอาไปปล่อยน้อยมากนะครับอันนี้สวยนะเดี๋ยวก่อนลูกใครวะนี่นะครับแสนก้นดูตัวนี้ลูกใครวะ
เพชรน้อยลูกเพชร
เพชรน้อยอ่าตัวเมียเพชรน้อยให้ลูกดีมากนะใครได้ตัวเมียเพชรน้อยไปนะครับตัวผู้ก็ดีไปชนอยู่อีสานเยอะนะครับนี่นะครับเพชรน้อยเฮ้ยตัวนั้นก็สวยอีกบอยจับเด้อนี่ไก่ขึ้นฝูงปักมาเนี่ยตัวผู้เฉพาะเมื่อวานนี่ก็ขึ้นฝูงห้าสิบนะครับเช้านี้ยี่สิบฝ่านะครับเดี๋ยวก่อนหน้าตาไม่ค่อยจะดีแล้วเนี่ยโอ้โหเยียอะไรวะต้องไปตัวหนังสือเล็กนะครับมานี่สวยป่ะแล้วลูกใครสลามป่ะโชกุนไอ้ลูกโชกุนนะครับมาเลือกมาเตะกันได้เลยผมอยู่ฟาร์มไม่ได้ไปไหนนะครับเดี๋ยวสิบโมงกว่าเนี่ยจะเริ่มเตะไก่กันแล้วนะครับมีไก่เก่านะครับไก่ที่ว่ายน้ำไว้เดี๋ยวพวกนั้นจะเตะไว้ลงวันจันทร์เนี่ยลูกโชกุนโอเค